นับจากยุคล่าอาณานิคม รัฐบาลสยามพยายามเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาค ซึ่งเป็นพันธนาการที่ผูกรั้งอธิปไตยของประเทศ และก่อปัญหาเรื้อรังมานานหลายสิบปี กระทั่งการเจรจาแก้ไขดังกล่าว เริ่มบรรลุผลในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มิตรประเทศแรกที่ยินยอมยกเลิกสนธิสัญญาดังกล่าวก็คือสหรัฐอเมริกาบันทึกประวัติศาสตร์ชาติสยามกับเรื่องราวตลอด 15 ปี ในสมัยแห่งรอยต่อสู่การเปลี่ยนแปลงเมื่อหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย เสนอ มหาธีรราชเจ้า
ในศตวรรษที่แล้ว ไทยต้องเผชิญกับปัญหาอย่างหนัก ก็คือการล่าอาณานิคม และสำหรับมิตรประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือได้ว่ามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับไทย และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ความสำคัญอันแน่นแฟ้นนี้ก็ได้มีส่วนช่วยคลี่คลายปัญหาบางประการให้ลุล่วงลงไปได้
ปลายศตวรรษที่ 19 ล่วงเข้าศตวรรษที่ 20 สยามต้องเผชิญภัยคุกคามจากมหาอำนาจตะวันตกรอบด้าน ขณะนั้นสหรัฐอเมริกาเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเป็นไปในกรุงรัตนโกสินทร์อย่างใกล้ชิด และสงวนท่าทีที่เป็นกลางนายพลยูลิสซิส แกรนต์อดีตประธานาธิบดีสองสมัยของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเคยเดินทางมาเยือนไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นไม่มีนโยบายแผ่ขยายอิทธิพลทางการเมืองในดินแดนแถบนี้ รัฐบาลสยามจึงหวังผูกไมตรีให้แน่นแฟ้น ด้วยหวังว่าสัมพันธภาพนี้จะช่วยทวงดุลอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสที่กำลังรุกคืบแผ่อิทธิพลในสยาม การมาเยือนครั้งนี้ส่งผลดีต่อสัมพันธภาพทั้งสองฝ่าย เพราะอีก 3 ปีต่อมา สหรัฐอเมริกาตัดสินใจส่งทูตมาประจำประเทศไทยเป็นคนแรก จากนั้นรัฐบาลไทยก็ส่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์เป็นราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรี และได้จัดตั้งสถานทูตไทยขึ้นณกรุงวอชิงตัน มีพระยาอัครราชวราธรภัสดาบูรณสิริ เป็นอัครราชทูตไทยคนแรก
แต่การเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ ระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าผู้นำไทยมองในแง่ของ ความรู้ เทคโนโลยี นะการพูดง่ายว่าคือสร้างความทันสมัย ผมคิดว่าผู้นำไทยเนี่ยหรือผู้นำสยามในตอนนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างจะรู้ว่าสามารถจับได้ว่าระบบปกครองอเมริกาเนี่ยแล้วนักคิดหรือพวกผู้นำของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะปฏิบัติต่อ ประเทศอย่างเช่นสยามเนี่ยใช่ไหมค่อนข้างจะเท่าเทียมคือให้ความเคารพให้อะไรต่างๆเนี่ย ดีกว่าทางฝ่ายยุโรปนะผมคิดว่า ดูจากการเจรจาติดต่อต่างๆเนี่ยใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถติดต่อรับความช่วยเหลือรับแนวคิดอะไรต่างๆแลกเปลี่ยนกับทางฝ่ายอเมริกาได้เนี่ยผมคิดว่าทางฝ่ายสยามเนี่ยก็คงยินดีที่ จะใช้เงื่อนไขอันนี้นะฮะ
ปีพุทธศักราช 2444 สื่อมวลชนอเมริกันเสนอข่าวว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ เพื่อเจริญพระราชมัยตรีกับรัฐบาลประธานาธิบดีแมคคินลีย์ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญ เมื่อประธานาธิบดีแมคคินลีย์ถูกลอบสังหาร โครงการเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาครั้งนั้น จึงต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด กระทั่งปีต่อมา เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร ทรงสำเร็จการศึกษาจากอังกฤษ และเสด็จนิวัตพระนคร ระหว่างเส้นทางนี้พระองค์ได้เสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาเป็นเวลากว่า1 เดือน ครั้งนั้น ทรงมีโอกาสพบกับประธานาธิบดีทีโอดอร์ รูสเวลต์ผู้นำอเมริกันยุคก้าวหน้าในต้นศตวรรษที่ 20 ตลอดจนบุคคลสำคัญในแวดวงการเมือง การทหาร เศรษฐกิจและการศึกษารวมทั้งสื่อมวลชน ที่สำคัญการเสด็จประพาสครั้งนี้ ตรงกับช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกากำลังปฏิรูปประเทศขนาดใหญ่ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม
ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ต่อต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ย สหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงภายในประเทศเนี่ยเยอะมากเป็นการเปลี่ยนขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วการเปลี่ยนนั้นก็มีจุดชัดเจนเลยคือว่าเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมนะเป็นการสร้างพัฒนาการอุตสาหกรรมขึ้นมา ซึ่งก็เป็นแม่แบบเดียวกันกับที่ยุโรปคืออังกฤษฝรั่งเศสดัชเนเธอร์แลนด์พวกนั้นก็ทำกันมาก่อนแล้วต่างๆนั้นนะฮะ เป็นช่วงที่ในประวัติศาสตร์อเมริกาเรียกว่ายุค progressive ซึ่งเราแปลเป็นไทยคือยุคก้าวหน้านะ ก็คือรวมแล้วก็คือหมายว่า ความคิดอุดมคติอุดมการณ์ทฤษฎีที่คิดขึ้นในตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยพุ่งไปสู่ จุดหมายเดียวกันเลยก็คือสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคมชุมชนอเมริกา
การเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ได้ทอดพระเนตรการพัฒนาบ้านเมืองหลากหลายด้านของสหรัฐอเมริกาและเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายยิ่งสำหรับการปกครองแผ่นดินต่อไปในภายหน้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงเรียนนายทหารของอเมริกันหลายแห่งซึ่งล้วนเป็นโรงเรียนนายทหารชั้นนำที่ผลิตกำลังทหารให้แก่กองทัพอเมริกันเป็นไปได้ว่าทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมว่าวิชาทหารของอเมริกันนั้นเหมือนหรือแตกต่างไปอย่างไรบ้างจากวิชาทหารที่เคยทรงศึกษาในอังกฤษ เช่นเดียวกันในด้านการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับแถวหน้าหลายแห่งเช่นมหาวิทยาลัยโคลัมเบียแห่งนิวยอร์กมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมลรัฐแคลิฟอร์เนียและมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในมลรัฐแมสซาชูเซตส์ กว่า1 เดือนของการเสด็จประพาสสหรัฐอเมริการัฐบาลอเมริกันได้จัดการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติที่สำคัญการเยือนครั้งนี้นับว่ามีผลดีต่อการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หลังการเสด็จประพาสสหรัฐอเมริกาครั้งนั้นอีก1 ปีต่อมารัฐบาลสยามได้ว่าจ้างนายเอ็ดเวิร์ด สโตเบลศาสตราจารย์ด้านกฎหมายชาวอเมริกันเข้ามาเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินต่อจากนายโรลัง ยะคแมงนักกฎหมายชาวเบลเยียม เหตุผลสำคัญที่รัฐบาลไทยว่าจ้างชาวอเมริกันมารับตำแหน่งสำคัญนี้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศส่งให้เหตุผลว่า รัฐบาลอเมริกันจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องการเมือง การคบค้ากับอเมริกานั้นจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินแดน งานสำคัญของสโตรเบลคือการคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งกับฝรั่งเศสในวิกฤตการณ์ร.ศ. 112 และต่อมาเขาได้ช่วยเจรจากับอังกฤษให้ยอมผ่อนผันเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขต โดยแลกกับดินแดนหัวเมืองทั้ง 4 ในแหลมมลายู ซึ่งอังกฤษยังยินยอมให้ไทยกู้เงินสร้างทางรถไฟสายใต้ แต่สโตรเบลก็ถึงแก่กรรมก่อนที่รัฐบาลสยามจะลงนามในสนธิสัญญากับอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงชื่นชมสโตรเบลว่าได้ทำประโยชน์ให้งานราชการเป็นอันมาก
ความสัมพันธ์ของไทยที่มีต่อสหรัฐอเมริกายังคงสืบเนื่องมาจนถึงแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลา 15 ปีในรัชสมัยของพระองค์นั้น ก็ไม่ปรากฏความขัดแย้งบาดหมางใดๆให้มีต่อกัน และรัฐบาลก็ไว้วางใจว่าจ้างชาวอเมริกันให้มาเป็นที่ปรึกษาราชการตลอดมา
ที่ปรึกษาราชการแผ่นดินคนถัดมาต่อจากสโตรเบลคือเจมส์ ไอเวอร์สัน เวสเทนการ์ดซึ่งเป็นชาวอเมริกันเช่นเดียวกัน เขาได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่ช่วงปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบต่อมาจนถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้ปัญหาข้อพิพาทต่างๆคลี่คลายไปมากและดูเหมือนว่าจะปลอดจากภัยคุกคามของตะวันตกแล้วแต่เวลานั้นยังคงมีปัญหาที่คั่งค้างสั่งสมมาและรอการแก้ไขอีกมากมาย การเสียดินแดนในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เป็นหลักประกันแต่อย่างใดว่าชาติตะวันตกจะหยุดคุกคามหรือไม่ ไทยยังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากสนธิสัญญาที่จำต้องทำไว้กับประเทศต่างๆหลายฉบับ ซึ่งมีความไม่เสมอภาครวมทั้งปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่นับวันจะเป็นปัญหามากขึ้น ปัญหาใหญ่หลวงนี้ตกทอดมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่คือภาระอันหนักหน่วงที่ต้องทรงแก้ไขให้ลุล่วง เพื่อให้ประเทศมีอิสรภาพและอธิปไตยที่สมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ รัฐบาลสยามเคยส่งเวสเทนการ์ดที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน เป็นตัวแทนเดินทางไปกรุงวอชิงตันเพื่อหารือกับรัฐบาลอเมริกันโดยตรง เรื่องขอเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาค แต่แล้วการเจรจาแก้ไขสัญญาก็ยังไม่คืบหน้านัก เพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ปะทุขึ้นมาก่อน การเจรจาจึงต้องหยุดชะงักไป ระหว่างสมรภูมิสงคราม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระราชหฤทัยส่งกองกำลังของไทยเข้าร่วมรบเคียงข้างฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งมีสหรัฐอเมริการ่วมอยู่ด้วย เมื่อสงครามยุติลงโดยฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ และมีการเปิดเจรจาทำสนธิสัญญาสงบศึกณพระราชวังแวร์ซายน์กรุงปารีส รัฐบาลไทยได้แต่งตั้งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร อัครราชทูตประจำกรุงปารีสเป็นอัครราชทูตพิเศษที่หนึ่ง และพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทยปลัดทูลฉลองกระทรวงการต่างประเทศเป็นอัครราชทูตพิเศษที่สองไปเจรจาขอแก้ไขสัญญากับประเทศต่างๆ ครั้งนั้น สหรัฐอเมริกาเป็นเพียงประเทศเดียวที่ยอมรับข้อเสนอของสยาม ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันได้กล่าวว่า ชาวอเมริกันจะทำสัญญาฉบับใหม่ให้สยามอย่างเสมอภาคโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน สยามและสหรัฐอเมริกา ได้ลงนามในสนธิสัญญาพุทธศักราช 2463 ยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับอเมริกัน และเลิกภาษีขาเข้า3%สยามมีเสรีภาพที่จะกำหนดอัตราภาษีขาเข้าเอง อันเป็นแบบอย่างให้สามารถเจรจาแก้สัญญาในลักษณะเดียวกันนี้กับมหาอำนาจตะวันตกชาติอื่นๆได้สะดวกขึ้น ดังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า สัญญาใหม่ฉบับนี้ เป็นหลักประกันความยุติธรรมที่รัฐบาลอเมริกาได้มอบให้กับเรา และนับเป็นบันไดที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขสนธิสัญญาเก่าๆซึ่งเป็นอุปสรรคต่อความเจริญของประเทศ อเมริกาได้สร้างความหวังใหม่ให้แก่เราว่า มหาอำนาจอื่นๆคงจะช่วยเราขจัดอุปสรรคของประเทศด้วย รัฐบาลและประชาชนชาวสยามต่างชื่นชมน้ำใจไมตรีของชาวอเมริกันที่หยิบยื่นอิสรภาพและความเสมอภาคให้ และนับแต่นั้นมา สัมพันธภาพระหว่างสองประเทศก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น
3 ปีต่อมา ดร.ฟรานซิส บีแซ บุตรเขยประธานาธิบดีวิลสัน ซึ่งรัฐบาลไทยได้ติดต่อให้เข้ามาเป็นที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ และได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทางไปกับพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย ปลัดทูลฉลองกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไทยเสียเปรียบกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในยุโรป นับเป็นงานที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่ง คณะของดร.ฟรานซิส บีแซ เจรจากับประเทศต่างๆทั่วยุโรปราว 2 ปี ในที่สุดก็สามารถผลักดันให้ประเทศเหล่านั้นยอมตกลงแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกับสยาม ขณะเดียวกัน ผลสำเร็จจากการที่สยามสามารถแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคได้ในครั้งนี้ ก็ได้เป็นแบบอย่างและช่วยปูทางให้อีกหลายประเทศ ในการผลักดันการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคในลักษณะเดียวกัน จนบรรลุผลเช่นกัน นับเป็นความสำเร็จของรัฐบาลสยามที่ได้ยกระดับสถานะของประเทศให้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกมากยิ่งขึ้น
ก็คือโดยรวมๆแล้วผมคิดว่า รัฐบาลสยามในตอนนั้น ค่อนข้างจะมีฐานะ เป็นที่ยอมรับเนี่ยในการติดต่อ กับประเทศ ที่พัฒนาแล้วเนี่ยประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะ ก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่สามารถรักษา เอกราชอธิปไตยเนี่ย โดยการเพื่อว่า พัฒนานะทำให้ประเทศสยามทันสมัยนะแล้วก็สามารถมีความคิดมีความเข้าใจเนี่ย ตรงกันนะในเรื่องนะจุดหมายของความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมเนี่ยมันคืออะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าผู้นำประเทศเอเชียอื่นๆเนี่ย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในการเพื่อยกระดับตัวเองในฐานะทางชนชั้นนำของเขาเนี่ยใช่ไหม ให้เพื่อว่าเจรจาแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกอันเดียวกันกับผู้นำของยุโรปอเมริกาเนี่ยได้ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษมากๆเลยที่ผมคิดว่า ทำให้สยามเนี่ย เป็นประเทศ เดียวมั่งในประเทศที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจในเอเชียต่างๆเนี่ย ที่สามารถเข้าไปเจรจาเข้าไป เนี่ย ทำให้เป็นที่ยอมรับเนี่ยของ มหาอำนาจในตะวันตกได้นะ
การเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาค ค่อยๆลุล่วงไปทีละประเทศจนถึงปลายรัชสมัย นี่คืออีกบทบันทึกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดิน ที่ฉายภาพความพยายามในการปลดเปลื้องพันธนาการของอธิปไตย ซึ่งฉุดรั้งการพัฒนาประเทศมายาวนานกว่า 70 ปี และนับเป็นย่างก้าวสำคัญในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาค ซึ่งสำเร็จลุล่วงโดยสมบูรณ์ในทศวรรษต่อมา
กล่าวได้ว่า ความสำเร็จอันเกิดจากความมุ่งมั่นในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกันนั้น เกิดมาจากรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวงให้กับประเทศ ทำให้ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ตราบจนทุกวันนี้
คำนำหน้าชื่อเพื่อแบ่งเพศของบุคคลเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 สถานะทางสังคมของบุคคลจะถูกกำหนดไว้หน้าชื่อของแต่ละคน หากเป็นชนชั้นสูงจะใช้คำนำหน้าชื่อเป็นท่านหรือท้าว แต่หากเป็นแค่ไพร่จะใช้ว่าอำแดงหรือนาย การใช้คำนำหน้านามในลักษณะนี้สะท้อนภาพสังคมไทยในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีแต่เมื่อในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ระบบแบ่งชนชั้นวรรณะในสังคมลดน้อยลง คำเรียกอ้ายอีก็หมดไป พร้อมๆกับระบบทาสที่เปลี่ยนไปสู่การค้าแรงงานอย่างเป็นทางการมากขึ้น ในพุทธศักราช 2460 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้ออกพระราชกฤษฎีกาคำนำหน้านามสตรีกำหนดให้เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อผู้หญิงจากอำแดงเป็นนางสาว และหากแต่งงานแล้วให้เปลี่ยนเป็นนาง ให้สอดคล้องกับธรรมเนียมของตะวันตกที่ใช้คำว่ามิสและมิสซิส ในขณะที่ผู้ชายยังคงใช้นาย เช่นเดียวกับเด็กชายและเด็กหญิงสืบมาถึงปัจจุบัน